สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง พี่น้องในเพจเอ่อหนุ่มโจเฮฮาพาเสดิร์ดเนาะค่ะเพิ่นก็ได้เฮ็ดคอนเทนต์พ่อลูกที่พ่อเพิ่นบอกว่าไอ้เพลงอันเลือดนักสู้สิออกวันที่สิบนี่วันที่สิบตุลานี่วันที่สิบตุลาก็คือมื้ออื่นเนาะค่ะพี่น้องอย่าลืมเด้อค่ะ <laughs> แล้วลูกสาวก็ได้ตอบพ่อว่าเพลงเพลงพ่อจะดังญ้อนนิ้วของอีหล่านี่ล่ะพ่อเพิ่นก็เลยบอกว่าเอานิ้วของอีหล่าอิหยังนิ้วของอีหล่าใน เอ็ม วี นำบ่เฮาก็ท่าเบิ่งใน เอ็ม วี อีกเนาะค่ะพี่น้องเป็นตาฮักตาฮักค่ะลูกสาวเพิ่นก็เฮ็ดนิ้วให้พ่อเบิ่งเพื่อเฮาให้ได้เห็นภาพเนาะค่ะเฮาไปเบิ่งคลิปกันสั้นๆนิดหนึ่งค่ะ
คมนี่
เพลงพอสีดังย้อนมือหลานี่แหล้ว
ฮะ
เพลงพอสีดังย้อนมือหลาเนี่ย
เอาคือที่ดังย้อนมือละโอ้ได้เอ็มวีบ่ได้มือจะไหน
ค่ะอย่าลืมเด้อค่ะว่าคำเว้าของอีหล่านี่เป็นวาจาศักดิ์สิทธิ์นะคะมีหลามีหลายอย่างแล้วที่พวกเราเห็นโดยเฉพาะตัวเลขที่อีหล่าเว้าขึ้นมาแบบลอยๆเนี่ยค่ะพ่อแม่เพิ่นก็จับจุดไปก็บ่ค่อยพลาดนะคะหลายหลายคนก็ได้โชคได้ลาภไปนำและนี่อย่าลืมว่าล่าสุดนี่นะคะที่อีหล่าได้ท้ากับพ่อว่าฝนวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยาที่ผ่านมาวันที่ยี่สิบเอ็ดฝนจะบ่ตกเป็นจั่งใดล่ะคะพี่น้องบ่ตกอีหลีนะคะอย่าลืมนะคะเนี่ยอีหล่าได้เว้าออกมาแล้วว่าเพลงพ่อจะดังญ้อนนิ้วของอีหล่าพ่อโจเตรียมฉลองอันดับหนึ่งได้เลยค่ะแฮชแท็กอันดับหนึ่งได้เลยนะคะแล้วพวกเราก็อย่าลืมเด้อค่ะวันที่สิบเข้าไปซอยเชียร์ซอยซอยเชียร์ซอยแชร์กันนะคะเพลงอันเลือดนักสู้ของพ่อโจเนาะค่ะหลังจากนั้นพวกเราก็เตรียมเชียร์เพลงลูกสาวลูกสาวบอกว่ายังบ่ได้เข้าห้องอัดแต่ลูกสาวก็โชว์หลายเวทีล่ะแค่ฟังโชว์แค่ฟังเกินก็ม่วนแล้วเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวพวกเราก็ท่าท่าเชียร์น่าจะต่อจากเพลงพ่อโจเนาะค่ะแล้วก็มีคอนเทนต์อีกอันหนึ่งเนาะค่ะที่เพิ่นคอนเทนต์ที่เพิ่นเฮ็ดอยู่เทิงเวทีกับลูกสาวเมื่อวานเนี่ยค่ะที่พ่อนนท์กับเงาะอ่าเอ่อรู้สึกว่าจะเป็นเป็นที่นั่งเนาะค่ะเป็นที่นั่งที่เพิ่นเพิ่นหามกันมาน่ะค่ะแล้วก็ไปชนพ่อโจที่โทรศัพท์ตกตอนเพิ่นจะเฮ็ดคอนเทนต์ตอนแรกเพิ่นก็บ่ได้บอกรายละเอียดลูกสาวหลายว่าเพิ่นจะเฮ็ดแบบใดอีหล่าก็เป็นงงๆป้าแขกเบิ่งแล้วก็ก็เป็นตาฮักดีเนาะค่ะแต่ว่าป้าแขกจะเอาเบื้องหลังมาให้พวกเราเบิ่งนิดหนึ่งอันนี้เอามาจากช่องลุงปิยะนะคะเดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันนิดหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเป็นตาฮักตาฮักค่ะ เมื่อคืนนี้เนาะค่ะ ช่วงที่อีหล่ากำลังแสดงอยู่หน้าเวที ฝนก็เริ่มตกลงมา เป็นตารักเนาะค่ะ อีหล่าบอกว่าอย่าตกให้อีหล่าแสดงก่อน จั่งซี้น่ะค่ะ แล้วก็ช่วงที่อาจารย์นักดนตรีกำลังเตรียมความพร้อมเนาะค่ะ กันฝนกันหยังกัน อีหล่าก็สามารถที่จะเอาหน้าเวทีอยู่เลยค่ะ คุยกับพ่อกับแม่ ไอ้ ไอ้ เอฟ ซี หน้าเวทีได้อะค่ะ แล้วก็บอกให้เพิ่นอยู่ อยู่เบิ่งการแสดงก่อน ของเมื่อคืนนี้เห็นเลยเนาะค่ะว่าอีหล่าเก่งขึ้นหลาย สามารถที่จะ เอ่อ แก้สถานการณ์หน้า หน้าเวทีได้ ที่ได้ใจพ่อพ่อแม่แม่คักก็คือตอนที่อีหล่าบอกว่า ฝนตกบ่เป็นหยัง อีหล่าสิเปียกกับพ่อพ่อแม่แม่ โอ้ ตรงนี้ได้ใจเกินร้อยเลยค่ะ ขนาดผู้เบิ่งอยู่บ้านหรือเบิ่งคลิปตามนี่ก็ยังให้ใจเกินร้อยเลยค่ะ อีหล่าเป็นตารักคักเนาะค่ะ เก่งคัก แล้วก็ช่วงที่อาจารย์นักดนตรียังบ่พร้อมที่จะเล่น เล่นดนตรีนะคะ อีหล่าก็บ่ให้ บ่ให้ขาดช่วงอะ อีหล่าก็คุยกับพ่อพ่อแม่แม่ไป ร้องเพลงที่บ่มีดนตรีให้พ่อพ่อแม่แม่ฟัง แบบนี้อยู่หน้าเวทีเนาะค่ะ บ่ว่าไผก็ไผเด้อ ป้าแขกว่ายอมเปียกค่ะ ถ้าป้าแขกไปมื้อนั้นป้าแขกก็ยอมเปียกคือกัน ถ้าลูกสาวน่ารักปานนี้นะคะ ค่ะ ไอ้ เห็น เห็นคักแล้วว่าลูกเก่งขึ้นหลายเนาะค่ะ
ใจฝันคือสิฝ่าฟันหลายอย่างแท้นอ บางเทื่อสู้จนใจฟอ ความท้อเข้ามาทับถม ผู้สาวบ้านนอกเมื่อยบ่เป็นดอกมีแต่คำชม ขอบคุณค่ะ เอาทีละเพลงเนาะ
เนี่ยไปหาหงบ่พอ เดี๋ยว
บ่เป็นหยังค่ะพอบ่แม่เอซี่เปียกล่ะก็สิเปียกเป็นหมู่เพิ่นน่ะ เอาแฟร์ๆกันไปเลย
เอามันปานนั้นลูกมันจะถึง
ก่อนจบคลิปนี้นะคะ ป้าแขกก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง และป้าแขกก็ขอขอบคุณทุกๆคน ที่ได้มากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าแขก ป้าแขกขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ